โนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสา ลทิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสาภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยคิริสิขรตเตจันตลิเควิมาเนทีเประเทจะคาเมตรุวนาคาเนเคหวัตุมหิ เขเตภุมมาจยันตุเทวาชลทลวิสเมยคะคันทัพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิรวรวัจนังสาทวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา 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 สาธุสาธุสาธุสัตตปะตุปเทวตากายนาคาโยสัมปนามะกายปัฏฐังเทวโตโรทัสมนามะยาวนัง นาคียสตาเดกโยเตยสตปถาอุปาตังทัสนมังยังวัตถิโยติ วานอนตังทัสสังคลัตถนากโยตาเวทยาวตังปิติโยตาสังคัตสังลัทธเมกายโยนัง อุมานทัญญตังเตยโตรังสังคลัตเตโร อิมันทยาวตาโรตังเทสุปเทโร ยะทังสมนังเมตัญโยติ มาเพเสโรจยนมัสสะจยนะสัทธาโรตังสัตตานังเทยติสัมพัทธวาโตนังทัตยตังติ
สวัสดีครับสวัสดีพ่อหน่องนะครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็มาตามเลข3ตัวเลขนิมิตฝันของคุณพ่อเนาะ นะครับ
ใช่นิมิตฝัน
แล้วก็ได้นำผลไม้นะครับผมก็หลายอย่างอยู่ใช่ไหมพ่อ
ใช่หลายอย่าง
นำผลไม้มาถวายให้กับองค์ปู่นะครับ เพราะว่ามี FC ลูกศิษย์ลูกหาที่มีโชคมีลาภนะครับ แล้วก็ เงินส่วนที่เหลือ500ให้กับคุณพ่อเนาะ
อ๋อครับโมทนาสาธุสัตถารีโกโยสัง
ก็โมทนาสาธุกับคนที่ร่วมบุญมาด้วยนะพ่อเนาะ ปิดเครื่องไว้ก่อนได้ไหมพ่อ ครับก็ได้นำผลไม้แล้วก็เงินส่วนที่เหลือนะครับมาร่วมถวายให้กับองค์ปู่แล้วก็น้องกุมารนะครับผม ก็ แสดงความดีใจกับคนที่ถูกด้วยเขาถูกกันเยอะไหมล่ะพ่องวดก่อน
ก็ถูกกันเยอะนะแต่ก็ ถูกกันหลายแต่ไม่ได้ว่าถูกเยอะ
ครับ
พอแต่ ได้คนละเล็กคนละน้อยอย่างเงี้ย
ครับ แล้วคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง งวดก่อนหน้านั้นงวดนี้เขาถูกไหมล่ะพ่อ3ตัว
สามตัว ถ้าว่าถูกก็ถูกแต่เขาไม่ได้ว่าเล่นเยอะหรอกเขาบอกก็ถูก30 บาท แค่นั้นแหละเลขสามตัวเพราะ
อืม ครับ
เขาไม่เล่นแบบนี้เขาเล่นหวยรัฐบาล
เขาเล่นเขาซื้อแต่ลอตเตอรี่
ใช่เขาเล่นแต่รัฐบาลแต่หาไม่ได้เลย
หาลอตเตอรี่ไม่ได้
ใช่
อันตัว895958เลข3ตัวนี้ใช่ไหมพ่อ
ใช่
อืมครับถึงมันหายากเนาะพ่อเนาะเลข 3ตัว
ใช่
นะครับ ก็ไม่เป็นไรงวดนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันใหม่นะพ่อเนาะสำหรับคนที่ไม่ถูกงวดก่อน
ใช่
นะครับบางคนก็อาจจะไม่เห็นนะพ่อบางคนก็ว่าไม่เห็น
ใช่
อันนี้ก็ขึ้นอยู่แต่บุญวาสนาของแต่ละคนเลยเนาะ
ใช่มันก็อยู่ที่บุญวาสนานั่นแหละสิ่งเหล่านี้
ครับ ครับ แต่ส่วนใหญ่คนโทรเข้ามาดูดวงแล้วก็ปรึกษาโน่นๆนี่ๆก็เยอะอยู่ใช่ไหมพ่อ
โอ้เยอะ มีตอนนี้มีแต่จะดูดวงนั่นแหละ
ครับ
จะหาแต่โชคแต่ลาภกับกุมารนั่นแหละ ก็มาถามกันก็เยอะ
อืม ครับ นะครับผมถ้าเกิดถามเกี่ยวกับเลขแนวทางนี้ให้เข้ามาดูในช่องนะพ่อเนาะ
ใช่
จะได้ไม่รบกวนเวลาคุณพ่อนะครับ
ใช่
แต่ว่าถ้าอยากดูดวงก็ให้ติดต่อหาคุณพ่อแต่ว่าถ้าอยากได้โชคลาภก็ให้ดูทางช่องนะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าตัวเลขที่แอดมินลงไปในช่องทุกตัวเนี่ยก็มาจากคุณพ่อทั้งหมดไม่มีบิดเบือนนะพ่อเนาะ
ใช่ ใช่
นะครับ แล้วก็คือส่วนใหญ่คนที่เขามีโชคมีลาภเนี่ยก็คืองวดก่อนหน้านั้นที่เขาถูกรางวัลใหญ่ๆเนี่ยเขาจะเดินทางมากราบไหว้ปู่อยู่ใช่ไหมพ่อ
เขาก็มาอยู่นะ เขาก็จะมานี่แหละอีกไม่กี่วันก็จะมีมากันหลายคนแหละก็จะมาเรื่อยๆแหละตอนนี้นะก็จะเข้ามากราบ
ครับ ครับ ทีนี้ก็คือเว้นไปวันหนึ่งก่อนที่จะได้มาหาพ่อเนาะ
ครับ
ก็คือคุณพ่อนี่นิมิตฝันดีแล้วใช่ไหมพ่อ
นิมิตอยู่คืนทับงวดนะนิมิต
ครับ
เพราะมันเป็นการที่บอกว่านิมิตนี่มันเป็น มันไม่ยากอะนะนิมิตที่ปู่ให้มานะนิมิตที่เห็นนะ
ครับ
นิมิตว่า ขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยคันเนี้ยที่ขับอยู่นี่แหละ ขับไปแล้วก็ไปเห็นคนก็เยอะแยะก็ทำอะไรกันก็เลยจอดแล้วก็ลงไปดูเขา
ครับ
เหมือนเขาเล่นอะไรกันสักอย่างนี่แหละก็ไปดู สักพักหนึ่ง พอดูเสร็จแล้วทีนี้ก็ เราก็จะมาหารถมอเตอร์ไซค์ที่เราจอดไว้ตรงนี้ พอมาถึงอ้าวรถมอเตอร์ไซค์หายหาไม่เห็นเลยหายังไงก็หาไม่เห็นก็บอกว่าจอดอยู่ตรงนี้แล้วมันหายไปไหนเราก็ว่าอย่างนี้
ครับ
ก็หาไม่เห็นเลย จนมีผู้ชาย วิ่งมาบอกว่ารถมอเตอร์ไซค์อยู่ทางนี้ว่าอย่างนี้เราก็ตามผู้ชายคนนั้นไป แต่พอไปเห็นรถมอเตอร์ไซค์คันนี้ เขายกรถมอเตอร์ไซค์ของเราล่ะไป turn กับรถมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งอ่ะ ไปให้มันอยู่ทับกันอยู่ที่สูงอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็เลยว่าเอ้าทำไมยกรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปไว้อยู่แบบนั้น เดี๋ยวเขาก็บอกว่าก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนยกขึ้นเอาไว้เขาบอกอย่างนั้น แล้วทีนี้ก็เลยพูดว่าเอ้าอย่างนั้นก็ช่วยกันยกลงหน่อยว่าอย่างเงี้ย เขาก็ช่วยกันน่ะยกรถมอเตอร์ไซค์คันนั้นก็ลงมาจอดไว้ข้างล่างอย่างเงี้ย
ครับ
พอเขายก turn กันเอาไว้ ที่ก็เลยว่ามาพิจารณาด้วยว่าเอ๊ะ มันคงถ้าตีเป็นปริศนาน่ะนะมันก็คงเป็นข้างบนนั่นแหละพอยก turn กันเอาไว้เลย
ครับ
เกี่ยวกับทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์คันนี้แหละเขาก็ว่าอย่างนั้น ที่ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์มันเป็นทะเบียนรถเลข445
อ๋อครับผม
นั่นแหละนี่แหละคือถ้าท่านให้โชคก็นี่แหละ
ครับ
พอมันไม่น่าจะเป็นแบบนี้จอดดีๆยังมีคนลักไปลักไปไม่พอยังเอาขึ้นไป turn ไว้บนรถอีกคันหนึ่งอีก
ครับ
เหมือนให้รู้ว่าโอ้ มันสูงอย่างนี้มันอยู่ข้างบนแหละ นั่นแหละ
ประมาณว่ามันจะออกบนใช่ไหมพ่อ่
ใช ประมาณอย่างนั้นเลย
ครับเหมือนปู่จะให้เป็นปริศนาแต่ว่าท่านจะชี้แจงแล้วก็จะให้ดูด้วยว่าเลขจะออกในลักษณะไหนท่านเลยมาให้เนรมิตให้เห็นแบบนี้นะพ่อเนาะ
ใช่ ใช่เนรมิตเห็นแบบนี้นั่นแหละ
อืมครับ
มันเกี่ยวข้องกับมอเตอร์ไซค์คันนี้แหละไม่งั้นมันคงไม่เป็นแบบนี้
ครับ
ทะเบียนรถอะไรนะคะ
445
อืมครับ
445 นะคะ
ก็คือเวลาคุณพ่อ ฝันอะไรเกี่ยวกับปู่เนี่ยปู่ท่านจะไม่เคยมาให้แบบตรงๆเลยใช่ไหมพ่อ
ใช่ แต่ทีนี้ก็ถ้ามองดูก็เหมือนตรงเป็นตัวเลยเพราะเราไม่ต้องตีปริศนามันเป็นทะเบียนรถเลยใช่ไหม
ครับ
เนี่ยอันนี้ก็ไม่ต้องตีปริศนาอะไรเลย ก็มันเป็นทะเบียนรถ3 ตัวอีกต่างหาก
ครับ ครับ
นั่นนะถ้าปู่ให้โชคให้ลาภมันก็คงจะได้แหละ
อืม ครับ
นั่นนะ
อืมทีนี้เลข3ตัวที่ปู่ท่านให้รอบก่อนเนี่ยก็คือ895เลข3ตัวที่ FC เขาถูกกันเยอะๆเนี่ยหลังจากที่คุณพ่อฝันต่องวดแล้วปู่ท่านมาย้ำอีกกี่รอบพ่อเลขตัวนี้ที่เขาถูก
ย้ำคืนก่อนหวยออก ที่มาย้ำที่ไป มีไข่เป็ดกับไข่ไก่มันกองรวมกันนั่นแหละ
ครับ
ที่เราไปจับมันก็แตกไข่เป็ดก็แตกไปจับไข่ไก่ก็แตก จับยัง ให้แต่แค่เอามือไปจับในแตกอย่างเดียวเลยลูกที่เราจับนะ
ครับ
เราก็แปลกเอ๊ะ มันไม่น่าแตกทำไมมันถึงแตกเราก็ว่าอย่างนี้แหละมันแตกอยู่นั่นแหละเราก็อยากรู้ก็จับมาจับเมื่อไรก็แตกจับอะไรก็แตกคือไม่ได้ไข่ลูกดีมาสักลูกว่าอย่างนั้นเถอะเอา
ครับ
นั่นแหละ เราก็เลยมานั่งตีปริศนามันแตกเนี่ยอะไรมันจะแตกนะเราก็คิดอยู่ว่ามันต้องมีอะไรแตกสักอย่างแล้วว่างั้นถ้าไม่งั้นก็คงเป็นนี่แหละโชคลาภนี่แหละก็คิดอยู่อย่างนี้ปริศนา
ครับ
นั่นแหละพอตปริศนาอย่างนี้มาตอนเช้ามี FC ที่โทรเข้ามาถามนะก็เล่าปริศนาให้เขาฟัง จนเขาบอกว่าโอ้เลขอันนี้มันแตกแล้วอยู่ในช่องนั่นแหละเขาก็ว่าอย่างนั้นช่องของนิวนั่นแหละมันแตกแล้วเขายังตีถูกอีกนะ
อ๋อ ครับ อืม
ยังตีเป็นปริศนาอันนี้ถูกอีกเขาว่าไข่เป็ดมันก็8ไข่ไก่มันก็9ไอ้มือมันก็5เขาก็ตีอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เขาว่ามันเต้าออกมันก็ออกอันนี้แล้วมันก็แตกด้วยทีนี้มันก็เลขมาตรงกันที่ว่าอยู่ในช่องพอดี
ครับ
นั่นแหละเหมือนมาย้ำครั้งสุดท้าย
อืมเหมือนปู่ท่านมาย้ำแสดงว่า FC ท่านนี้ต้องถูกเยอะแน่เลยเนาะพ่อเนาะ
ใช่ ใช่เขาต้องถูกเพราะเขาตีถูกด้วย
ครับ
ตีถูกหมดทั้ง3ตัวแล้วก็ยังตีปริศนาถูกอีกว่าแตก
ครับ
ว่าเลขในช่องในอันนี้ต้องแตกมันก็แตกจริงๆ
อืม ครับ แล้วก็ก่อนที่คุณพ่อจะฝันว่าจับไข่เป็ดไข่ไก่แล้วแตกเนี่ยปู่ท่านมาสื่อกับคุณพ่อแล้วก็บอกด้วยตัวนี้ว่ามี8มี9มี5นะพ่อเนาะ
ใช่ ใช่ใช่
ค่ะ
อืมปู่ท่าน
เขาท่านเป็นครั้งแรกนะที่ทาง นิวบอกให้ปู่มาบอกเป็นตัวนะครั้งแรกที่บอกแบบนี้
ค่ะ
ครับ
ยังไม่สักครั้งเลยที่มาทำตรงนี้
ครับ
ที่ท่านบอกเป็นตัวเป็นตัวมา
วันนี้
อืม
วันนี้ขอปู่ได้ไหมคะพ่อ
นะถ้าจะบอกว่าขอนะเป็นถ้าท่านบอกว่าการันตีก็คือใช่แต่ท่านยังบอกว่ายังไม่การันตีก็คือยังไม่ใช่สิ่งเหล่านี้เนาะ
ต้องให้ ครับ
แต่ทีนี้ท่านจะบอกว่าสัมปติคือความหมายคือสัมปติตัวนี้นะมันเป็นทะเบียนรถนี่ท่านบอกว่าสัมปติปรมะเถวเตโยตังคือความหมายสิ่งเหล่านี้นะอะไรก็ดีสิ่งที่เราเห็นอยู่ที่มันเกิดอยู่ต่อหน้าเรานี่แหละทานบอกว่าอ๋อ
ครั่บ
ถ้ามันเหมือนถ้าพูดง่ายๆท่านบอกว่าถ้ามันมีชีวิตเหมือนคนเนาะเลขพวกนี้เนาะมันคงจะเดินกันไปเป็นขบวนของมันเนาะอะไรลักษณะเนี้ยท่านเปรียบเทียบกับตัวเลขว่ามันแปลกแปลกแปลกมันแบบนี้ ทีนี้ท่านก็เลยบอกว่าโอ้ถ้าเป็นอย่างนี้นะท่านจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้น่ะ มันเป็นสัปติโยตากยนังหันทวาโสตีทิโยตัง การที่ท่านจะบอกว่าเอาเลขตัวนี้มันออกทั้ง3ตัวท่านจะไม่พูดอย่างนั้นท่านจะพูดว่าโสตังเอหิโต
ครับ
ทุกคนจงใจเย็นและจงจำมาไว้ด้วยว่าสิ่งที่เราเห็นอยู่นี้ ถ้าพูดง่ายๆท่านบอกว่ามันเหมือนทรัพย์นี่แหละ มันเหมือนเงินเหมือนทองอ่ะมันเหมือนทรัพย์ที่เราจะดึงเขาเอาเข้ามาให้ได้
อ๋อ ครับ
แต่ทีนี้เวลาสัมปติโยปรมัตถังสิ่งที่เห็นอยู่ ตอนนี้ท่านบอกว่า ใจเย็นๆไว้ก่อน
ครับ
อย่าเพิ่งใจร้อนในลักษณะแบบนี้ทีนี้ท่านถึงได้บอกว่าโอ้
ครับ
ไม่ต้องกลัวนะ เนี่ยท่านบอกว่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องวิตกไม่ต้องกังวลเมื่อเรารู้เลขแล้วแต่ท่านยังไม่บอกว่าการันตีบอกว่ามันจะออกหรือยังไม่ออกอย่างนี้เข้าใจไหม
ครับ
ที่ท่านบอกว่านิมิตปิติโยตานิมิตท่านจะให้มาเปิดอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ทั้งนิมิตแล้วทีนี้ท่านโยงมาเลยท่านบอกเลยเปรียเจงเกยเปรียเจงเกยอนมปลนตระประกายเจียนปรสราโนชานกัตสุรังโกรเตียนมาอังกายโยตะโก มัคคิวันตรยเตียนนังกษะโรงขยตรังกรสะนังคติรกรันจะสัสสะสาริยันเตอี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 ที่ท่านก็เหมือนว่าท่านหัวเราะนะอีอีอีเนี่ยที่ท่านเลยบอกว่า นะ ปู่จะบอกแบบนี้ปู่จะบอกว่าสิ่งที่ปู่พูดออกไป เป็นเพียงแค่ให้รู้แต่ปู่
ครับ
จะมีอีกหนึ่งช่วงที่ปู่จะบอกว่าการันตีเลยว่าใช่หรือไม่ใช่ งวดนี้นะปู่จะบอกว่าที่ว่าเป็นการต้อนรับปีใหม่อ่ะ
อ๋อ ครับ
ปู่จะแสดงเขาเรียกว่าแสดงสังกตายาวสีของท่านโดยอัปปรายนามาคตายาวโต อัจฉิกาโรเตโยวตังเมื่อเราเป็นเช่นนี้แล้วท่านก็จะตอบมาว่าเกียรารุนเทือนมาเอ๋ยช่างกระตเนยตอมบุเกียรกสิเรนมะเกียรกสุระปูจาวีรกปุติ ท่านจะเนรมิตท่านบอกอย่างนี้เมื่อแปลออกมาท่านบอกท่านจะเนรมิตรู้ไหมเป็นโค้งสุดท้ายท่านจะเนรมิตให้ธูปดอกนั้น ให้ตรงกับเลข3ตัวนี้
อ๋อ
ผู้ชมเนี่ย FC ทุกๆท่านน่ะจงจำคำที่ปู่พูดท่านจะเนรมิตว่าถ้าเลขที่จุดธูปจากปู่แล้วมันจะตรงกันทั้ง3ตัวแล้วท่านก็รีบ ไขว่คว้าเอาเลยคว้าเอาใครได้ใครเร็วใครได้
ครับ
นะ บอกขนาดเนี้ย
อืมค่ะก็คือปู่ให้รอโค้งสุดท้ายใช่ไหมคะพ่อ
ใช่เอาโค้งสุดท้ายนี่
ว่าจะตรงกันกับ445หรือว่า 6898ไหมใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละสัมปติโยวตาท่านบอกขนาดนี้แหละ
อืม
ไม่ต้องไปสัมปติโยวตัง
ค่ะ
ครับ
นะ
งั้นต้องให้ท่านผู้ชมกดรอไว้เนาะ
ใช
แล้วก็ติดตามโค้งสุดท้ายด้วยนะคะเผื่อปู่มาบอกเป็นตัวหรือว่า
่ ใช่
จะเป็นเลขธูปก็ได้ใช่ไหมคะพ่อ
ใช่ใช่สัมปติโยวตะท่านจะเนรมิตเลขธูปให้เข้ากับสัมปติโยวตังให้เห็นเห็นจะจะในลักษณะแบบนี้
ค่ะ
ให้เห็นว่าตรงกันกับเข้าที่เลขที่นิมิตออกมาเนี่ย
ว่าจะตรงกันกับ445ทะเบียนรถไหมใช่ไหมคะ
ใช่ตัวเดียวแค่นี้แหละไม่มีอะไรที่จะมา ปัดสิ่งเหล่านี้ออกไปได้
อืมนะครับก็คือท่านบอกในลักษณะเป็นในๆนะพ่อเนาะ
ใช่
ก็คือคุณพ่อจะสื่อสารกับปู่ท่านได้ตลอดใช่ไหมพ่อ
ใช่
ครับ อืมแล้วน้องกุมารถูกใจไหมพ่อได้ผลไม้ได้ขนมนมเนย
โอ้ยน้องกุมารก็ดีใจตั้งแต่เช้านะกระโดดโลดเต้นอยู่ได้กินนมได้กินขนมยิ่งมาเห็นผลไม้อย่างนี้อีกสงสัยลุกไม่ขึ้นน่ะวันนี้สัมปติโยปรมัตถังกุมารเขาก็ดีอกดีใจแหละเมื่อสิ่งเหล่านี้มาถึงปรายนามัตถังทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อกุมารเห็นกุมารได้รับสัมปติโยวาปรายนามัตถังปัตตริยนาคโต
ครับ
มันก็เหมือนว่าอิ่มบุญผู้ทำก็อิ่มบุญผู้รับก็อิ่มบุญ
ครับ
เหมือนเขาเรียกตอบสนองกัน
ครับ
นะ เนี่ย
ก็ดีเนาะแล้วก็โมทนาสาธุกับคนที่ร่วมบุญหรือว่าซื้อผลไม้มาให้น้องกุมารกับปู่ด้วย
ใช่สัมมนามะใช่เขาเรียกว่าสัมมนามะกุมารเทวตานั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อเราได้
นะครับ
เขาเรียกว่าถ้าพูดง่ายๆเหมือนเขาเรียกว่ารวมขันรวมอะไรได้พอเป็นก้อนเป็นอะไรเราก็จะได้จะทำอะไรเราก็ทำได้ถาทุนทรัพย์เราไม่มีเราจะทำอะไรมันก็ติดขัดใช่ไหม
ครั้บ ครับ
นั่นแหละสัมมนามะกิยวติ
ครับ
เนี่ยสิ่งเหล่านี้
อืมครับ อยู่อำเภอ อยู่นางรองหรือเปล่า
นางรอง
อยู่นางรองนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับท่านผู้ชมเนาะเผื่อท่านผู้ชมอยากจะแวะเข้ามากราบขอพรองค์ปู่ท่านก็คือคุณพ่อเนี่ยจะเทหินกรวดใช่ไหมพ่อ
หินคุก
หินคลุก
หินคุกหินคุกอ๋อจะได้ขี่รถเข้ามาง่ายๆเนาะพ่อเนาะ
ใช่
มันแพงกว่าดินธรรมดาใช่ไหมคะพ่อ
ใช่เที่ยวหนึ่งก็เกือบประมาณ3,000
โอ้ครับ
ค่ะ
หินคลุก
ผม ก็เอาตามนี้เนาะเผื่อท่านผู้ชม FC สายบุญสายศรัทธานะครับสายมูเนาะ
ใช่
อยากจะร่วมเทหินคุก ก็ให้ติดต่อหาคุณพ่อได้เลยนะครับก็รวมๆกันคนละเล็กคนละน้อยนะพ่อเนาะ
ใช่
จะได้เป็นบุญวาสนาต่อๆกันไปเผื่อปู่ท่านจะให้อีกงวดหน้าในงวดถัดๆไปนะพ่อเนาะ
ใช่
แต่แอดมินก็เชื่อนะครับว่าปู่ท่านไม่ให้แค่นี้หรอก
ใช่
สุดท้ายท่านก็จะให้อีก
ทางปริยนามติสัมผัสได้ก็ใช่ ท่านมันมีท่านถ้าจะพูดในลักษณะมันเหมือนมีในที่พูดท่านอะไรท่านพูดแล้วท่านก็ยิ้มยิ้มอย่างเงี้ยหัวเราะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เหมือนว่าเอออะไรลักษณะอย่างเงี้ยที่เรารู้ตอนนี้นะสัตตโยวตา
ครับ
เหมือนท่านยิ้มยิ้ม พูดแล้วท่านก็เหมือนหัวเราะยิ้มยิ้มอะไรสักอย่างหนึ่งแบบเนี้ย
ครับ
แล้วก็เหมือนกับท่านจะบอกว่ายังไงก็คงได้ยังไงก็คงจะได้ประสบสำเร็จสักครั้งอะไรอย่างเงี้ยลักษณะที่ท่านแย้มแย้มมานะ
อืม ครับแสดงว่าเมื่อก่อนที่คุณพ่อเคยมาขอแล้วมันถูกตลอดตลอดเนี่ยเป็นในลักษณะนี้เลยใช่ไหมพ่อ
โสตังสปติโยวตา มันก็ลักษณะแบบนี้บางครั้งท่านก็บอกมาบางครั้งท่านก็ไม่ได้บอกท่านก็บอกเป็นปริศนาแต่มันก็ตีไม่ยากอ่ะ ปริศนาที่ท่านบอกมาเป็นตัวเป็นตัวเหมือนกันแต่ท่านจะไม่บอกเป็นตัวเลขท่านจะบอกเป็นตัวปริศนา
ครับ
อย่างนี้
ยังไงยกตัวอย่างให้ฟังให้ดู
ยกตัวอย่างสมมุติว่าสัปปติโยตังถ้าสมมติว่ามันมีเลข9ท่านก็บอกมีไก่นะอย่างเนี้ย
ครับ
ถ้ามีเลข8ท่านก็บอกมีเป็ดนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าคนตีไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะพอมันเป็นตัวตรงตัวตรงอักษรที่ท่านพูดมาแต่ท่านไม่บอกเป็นตัวเลขเนี่ยท่านจะพูดแบบนี้
ครับ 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 ครับ
ถ้ามีหนึ่งท่านก็บอกโอ้มีนกด้วยนะเนี่ยอย่างนี้ถ้าคนตีไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะถ้าเกี่ยวเนี่ยเวลาท่านจะบอกถ้าท่านไม่พูดเป็นตัวเลขท่านก็จะบอกเป็นปริศนาเป็นแบบนี้
ครับ
นั่นนะ
ครับ บางทีก็ให้แต่ก่อนก็คุณพ่อเคยมาขอเป็นขันน้ำมนต์ด้วยใช่ไหมพ่อ
ใช่ขันน้ำมนต์ก็เคยให้แล้วเคยเข้าหลายครั้งเหมือนกันขันน้ำมนต์ก็เข้าหลายเข้าบ่อย อันนั้นมันเป็นตัวเลขเลย ขันน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์นี่ออกเป๊ะๆเลยไหมพ่อเมื่อก่อน
ใช่เข้าก็เข้าตรงๆอย่างนี้แหละเห็นตรงๆถ้ามันเห็นชัดตรงๆเลยมันก็เข้าเลย
ครับ
แต่ถ้ามันคลุมเครือแบบเราต้องตีเป็นปริศนานี่มันก็เอายากแบบนั้น
ค่ะ
ก็แล้วแต่ปู่ท่านจะเนรมิตให้เห็นเป็นแบบไหนบางทีก็มาให้ในนิมิตฝันบางทีก็ เห็นในลักษณะต่างๆนะพ่อเนาะ
ใช่
แล้วแต่ปู่ท่านจะเนรมิตให้เห็นนะครับ แต่ว่าปกติแต่เดิมทีนี่สถานที่ตรงนี้นี่ก็มีมานานแล้วนะพ่อเนาะ
โน่นาน
แล้วนอกจากพ่อเคยมีคนอื่นมาขอไหมพ่อเหมือนเป็นที่สื่อสารกับปู่ท่านได้อย่างเงี้ยครับ
มีมาเยอะ แต่จะไม่ประสบความสำเร็จ มาได้มาขอได้ทำได้แต่เวลาได้ไปแล้วมันไม่สำเร็จ
อ๋อ
นั่นนะ
ครับ แล้วต้องทำยังไงถึงจะสำเร็จล่ะครับพ่อ
มันเป็นโยสะมันไม่ใช่เกี่ยวกับเขาเรียกว่ามันไม่ใช่เกี่ยวกับสถานมันไม่ใช่เกี่ยวกับสตโยวตาของเขาที่เขาเข้ามา เอามันไม่ได้เกี่ยว สถานที่ตรงนี้ถ้าไม่ผ่านทางนี้แล้วก็คงจะยากหน่อย
ครับ
ใช่มันต้องผ่านร่างผ่านตัวตนของเรา
อืม ครับ
มันถึงจะสำเร็จคนอื่นที่เข้ามานั่งขอมานั่งทำพิธีเข้ามานั่งทำได้แต่จะไม่สำเร็จแบบนี้ ไม่ได้
อ๋อครับมันต้องผ่านคนที่สื่อกับรู้จักกับปู่ท่านสื่อสารกับท่าน่ได้
ใช ใช่
อืม
คนอื่นก็สื่อได้แต่มันก็ไม่เข้า
ครับ
อย่างนั้นเลย
อืมนะครับผม ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นเลขขันน้ำมนต์หรือว่าเลขธูปก็คือปู่ท่านก็บันดาลให้ตลอดนะพ่อเนาะตรงนี้
ใช่บันดาลให้ตลอด
อืมนะครับแล้วก็เลขธูปนี่เคยถูก3ตัวบ่อยไหมพ่ออยู่นี่
ครั้งก่อนๆนะถูกก็เคยถูกบ่อยเลขธูปเข้าสามตัว
ครับ
แต่สองตัวนั่นนะรู้สึกว่ามันจะเข้าบ่อยมาก
ครับ
บ่อยจริงๆเลยธูปของท่านน่ะ
ครับแต่ต้องให้ตัดด้วยนะพ่อเนาะ
ใช่ให้ตัดเล่น
อืมครับแล้วนอกจากที่คุณพ่อนิมิตฝันเห็นเกี่ยวกับทะเบียนรถ445นี่ก็ไม่ได้ฝันเกี่ยวกับอย่างอื่นเลยใช่ไหมพ่อ
ก็มันมีอยู่อีกอันนึงที่ว่าเกี่ยวถ้าว่าตีมันก็เกี่ยวกันแหละแต่มันจะเป็นล่างอย่างเดียว มันจะโยงกับมาคำว่าไอ้68เนี่ยแต่เหมือนบอกว่า
ครับ
มันเป็นเลขเขาเรียกว่าเลขพี่กับเลขน้อง ถ้ามันจะหลุดจาก68มันก็เป็น78อะไรลักษณะแบบนี้มันใกล้กันติดกันอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
คือมันขึ้นตัวลงตัวแบบนี้
อ๋อครับ
อย่างนั้นแหละ อันนี้ไม่เกี่ยวกับบนเลยล่างอย่างเดียว
ครับ
เนี่ยอย่างสันติโยวตาเนี่ยงวดเนี้ยถ้าไม่68มันก็เป็น78แค่นั้นน่ะมันเป็นได้แค่2ตัวตัวเนี้ยเนี่ยมันเป็นแบบนี้เลยนะข้างล่างเนี่ย
ครับ
ไม่ต้องไปเกี่ยวอะไรกับข้างบนเลยมันมีแค่
อืม
สองหางแค่นี้ด้วยนะเลขล่างน่ะ
ครับ
นั่นแหละ
งั้นลง78ไว้ด้วยเนาะค่ะ
ใช่แค่นั้นเป็นล่าง
ถ้ามันเป็น68ก็จะเป็น78นะพ่อเนาะ
ใช่ใช่
อืม
นี่แหละ
ครับเหมือนปู่ท่านบอกย้ำเอาไว้ ก็คือ68นี่เป็นที่น้องกุมารให้ไว้
ใช่กุมารใช่
นะครับ น้องกุมารว่าเห็น6ลอย
ใช่สัมมนามายาวสาเลยแหละหกนี่ลอยตัวแดงแป๊ดนั่นแหละกุมารก็บอกนะ
นะ ครับ อืม
แล้วก็เพิ่มมา78ด้วยตัวหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่อีกแค่เท่านี้ใช่
อืมนะครับ
แล้วก็มีทะเบียนรถเนาะวันนี้ 445
ใช่ทะเบียนรถใช่ทะเบียนรถนี่บนแน่นอนแล้วมองดูยังไงก็บนเพราะอย่างนั้นเขาคงไม่ยกรถคันนี้
ครับ
เขาเรียกขึ้นไปซ้อนอีกคันหนึ่งอยู่ข้างบนเทินเอาไว้อย่างนั้นหรอก
ครับ
เพราะมันเป็นข้างบนแล้วทีนี้มันสูง
อืมในฝันใครเป็นคนยกพ่อเห็นไหมครับ
ไม่เห็น แต่คนลงอ่ะตอนเอารถลงอ่ะเขามาช่วยกันหลายคนยกรถลงมาวางไว้ แต่ตอนขึ้นก็ไม่รู้เพราะมันหายแล้วจอดอยู่ตรงนี้แล้วรถหายหายังไงก็หาไม่เห็นนั่นแหละ
ครับ
ถ้าไม่มีคนมาบอกเนี่ยก็ไม่เห็นหรอกรถเราก็ว่าเขาลักขโมยไปแล้วแหละ
อืม
คนที่มาบอกนี่สงสัยก็จะเกี่ยวข้องกับปู่นั่นแหละ แต่เป็นเนรมิตมาเป็นอีกเป็นคนที่มาเรียกบอกว่ารถอยู่ทางนี้รถอยู่ทางนี้เหมือนให้เราวิ่งไปดู
ครับ
เราก็คิดว่าคงจะจอดอยู่ ตามปกติเนาะแต่นี้รถมันไม่ได้จอดตามปกตินะไม่รู้ว่าใครยกรถเอาขึ้นเทินเอาไว้อีกคันนึงอยู่สูง
ครับ
อยู่ข้างบน
อืม
นั่นแหละเราก็ต้องตีเป็นทะเบียนรถเลยแหละข้างบนน่ะ
ครับ
445นี่แหละ
ครับผม โอเคนะครับผมยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดรอกดติดตามด้วยนะครับโค้งสุดท้ายจะมาให้ปู่ย้ำให้นะครับว่าตัวไหนมันนิ่งหรือมันอยู่อย่างนี้เนาะพ่อเนาะ
ใช่สัตตะโลกยานังใช่
ครับเพราะว่าปู่ท่านบอกในลักษณะนี้นะครับไม่แน่ปู่ท่านอาจจะมาย้ำในนิมิตฝันของคุณพ่อก่อนที่จะมาขอรอบต่อไปด้วยซ้ำนะพ่อเนาะ
ใช่
นะครับ วันนี้แอดมินก็ได้นำผลไม้นะครับแล้วก็
ใช่
มาถวายให้กับปู่แล้วก็น้องกุมารนะครับก็ขอให้ปู่ดลบันดาลให้เข้า3ตัวอีกนะพ่องวดนี้
ใช่
นะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูแนวทางตัวเลขกันนะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณพ่อหน่องนะครับขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่
สวัสดีครับสวัสดีค
ขอบคุณครับ
ะ
รับ
ครับยังไงก็แคปหน้าจอกันไว้ดูได้เลยนะครับ เป็นแนวทางเลข3ตัวนะครับเป็นเลขของคุณพ่อนะครับเสนอเอาไว้เป็นแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็จบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ